โอ้กลับไปเป็นเหมือนวันแรกไม่ได้แล้วค่ะ
ใช่ครับวันแรกคือผมค่อนข้างที่จะเกรงโบมากๆเพราะว่าเขาคือ BowMaylada
มาขนาดนั้นเลยเหรอถามจริงๆหรอ
ไม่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 ในความรู้สึกส่วนตัวของเราคือแบบโบคือแบบโหโบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเล่นด้วยก็ มันเกรงอ่ะพอได้รู้สึกพอได้รู้ว่าต้องเล่นด้วยคือเกรงแต่พอมาเจอจริงๆคือโบเขาแบบละลายพฤติกรรมผมเร็วมากๆแล้วก็ผมรู้สึกว่า เป็นธรรมชาติได้เร็วมากๆจนตอนเนี้ยกลับไปเป็นวันแรกไม่ได้แล้วครับ
ยิ่งกว่าละลายค่ะบอกเลยว่าใช้สารปรุงแต่ง
ว้าว
สลายหายไปเลยไม่ต้องมาเกรงเกิงอะไรทั้งนั้น
อืม
ตอนนี้แค่มองตาก็รู้แล้วค่ะว่าคิดอะไร
ใช่เหมือนความคิดมันไปในทิศทางเดียวกันเวลาแบบเนี่ยหลังๆอะเข้าซีนแบบโรแมนติกอะไรนี่นะคือมองปุ๊บมันตลกอะมันเริ่มมีความฮาแล้วรู้ว่าอีกฝั่งคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
หัวไหล่โยกละ
อ่าใช่
แล้วสำหรับโบนะคะโบ คนในภาพที่คิดกับสิ่งที่เป็นเนี่ย
คือโบอ่ะวันช่วงแรกๆโบไม่ค่อยชอบพลเท่าไหร่ค่ะแบบรู้สึกว่า ทำไมมันดึงจังเลยแบบ ติดแอคติดเท่จังเลยอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรอะไรเงี้ยจริงๆเราเพิ่งจะมาแบบสนิทกันช่วงหลังๆด้วยนะ
อืม
เพิ่งจะมาแบบคลายพฤติกรรมกันมากขึ้นแบบมากจริงๆคือช่วงระยะหลังๆนี้แรกๆก็ยังมีแบบว่าสเปซให้กันเขาก็จะนั่งอยู่มุมของเขาเราก็นั่งอยู่มุมของเราอะไรจะไม่ได้แบบยุ่งอะไรขนาดนี้หลังๆเลยเริ่มแบบกินข้าวปะเริ่มแบบเอ้ยเดี๋ยวไปตรงนี้เดี๋ยวจะอะไรเริ่มสนิทกันมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่า เป็นคนแบบ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้ว่า จะเป็นไอ้ขี้ดึงขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืมตึงไม่ตึงมันดึง
แม่งโคตรตึงเลยตอนแรกดึงอะไรหนาก็ไม่รู้ แบบ นั่งกินข้าว ดีไม่ใช่คนพวกคนเคี้ยวลิ้นแม่รู้จักคนเคี้ยวลิ้นปะ
อ่าบอก
เคี้ยวลิ้น ดีที่พลไม่ได้เป็นไงก็เลยอ่ะก็ยังน่ารักอยู่แต่ตอนนี้เป็นคนที่น่ารักที่สุดในใจละครับ
อุ้ย
ไอ้เพื่อนรักจุ๊บจุ๊บ ของโบอาจจะเป็นซีนไฟไหม้อะค่ะ รู้สึกว่า ค่อนข้างยากแล้วก็ ไฟค่อนข้างเยอะเพราะเป็นไฟจริงไม่ได้เป็นแบบว่า CG เนาะ
อืม
ก็คือไม่ได้ใช้แสงเลยก็คือใช้ไฟล้วนๆเลยโบรู้สึกว่า ทั้งต้อง พาเด็กออกมาแล้วก็คุยกับคนนี้อีกแล้วก็ต้องพาคนนี้ออกไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยซึ่งจริงเขามาช่วยเราแหละแต่เราก็รู้สึกว่ามันเป็นซีนที่ค่อนข้างต้องแบบ ใช้ทั้งสติแล้วก็ความรับผิดชอบเยอะมากๆเลยบทก็ต้องพูด เด็กก็ต้องดูพอน้องร้องไห้เราก็เจ็บนะแต่เราก็ต้องโอบน้องอะไรเงี้ยแบบ
อืม อันนี้ก็แบบไฟไปแล้วเอาของเราเอาน้ำแล้วกันซีนใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นซีนที่ต้องเขาเรียกว่ามีความสามัคคีมีความแบบ
ค่ะ
ลิงก์กันนะไม่งั้นแบบว่าถ้าสมมติคนใดคนหนึงแบบว่าเอาตัวรอดไม่ได้มันต้องไปด้วยกันเลยเพราะว่าเราถ่ายใต้น้ำเรามีลมแบบหนึ่งเฮือกเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องทำให้ออกมาดีที่สุดแล้วแบบเป๊ะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกฉากที่เข้าด้วยกันค่ะ
เพราะว่า
ตลกทุกฉาก
คือด้วย character ของโบคือเขาจะเล่นได้เยอะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะเล่นอะไรอะไรก็ได้เลยป้าแจ๋วบอกอ่ะลองขายมาก่อนถ้าแบบโอเคป้าแจ๋วก็จะซื้ออะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นแบบมันสิ่งที่ตลก มองหน้าก็แบบ <laughs> ตลกแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> เอาละเอาละ
แต่ฉายก็ต้องดึงหน่อยอย่างเงี้ย
แต่ฉายก็
ความยาก
ดึงเก่งมาก คนเป็นคนที่กั้นหัวเราะได้เก่งมากๆค่ะคือเรารู้แหละว่าเขาก็หัวเราะอยู่ในใจอะมันมีจังหวะแบบ ปากมันมุบมิบอะเราก็รู้แล้ว
มันจะไอ้มุมปากมันนิดนึง <laughs> สังเกตดีๆมันจะมันยกขึ้นนิดนึงแต่ก็พยายาม
ดึงไว้แล้วดึงเก่งมากเก่งมากๆแบบนับถือเลยเป็นหนูหนูคงแบบหลุดไปแล้วอะยิ่งแบบเขากับพวกแม่ท็อปอย่างเงี้ย
ใช่ อิมพอไวส์
หนูหัวเราะทุกรอบเลย หลุดตัวละครทุกรอบเลยแต่ก็อะมิทรามหัวเราะได้อยู่แล้วแบบมัน character ค่อนข้าง chill อะค่ะ
ก็อารมณ์เหมือนแบบ พอมันตัวละครมันเยอะครับเหมือนจับปูใส่กระด้งครับคือแบบเฮ้ยเข้าฉากไปหน้าเซตอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างคือแบบวุ่นวายมากๆแต่ก็คือมันเป็นส่วนมากจะเป็นซีนใหญ่ๆแบบนั้นแล้วตัวละครจะเยอะอะไรเงี้ยพอแบบพอตัวละครมันเยอะมันเกิดเป็นความวุ่นวายกันอย่างเงี้ยแต่ผมชอบนะเพราะรู้สึกว่าเหมือนมันได้เจอเพื่อนได้สนุกอะแต่จริงๆคือเรามาทำงาน
ใช่ เอออาจจะเล่นกันอย่างเดียวแต่พอนับห้าก็คือเข้าตัวละครนะคะ
เออ